สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้กัน เรื่องหน่วยส่งออกหรือว่า output กันนะคะ หน่วยส่งออก อันนี้คือหลายๆคนจะรู้จักกันดีแล้ว เรามารู้ความหมายกันนะคะ หน่วยส่งออกหรือเราเรียกว่าหน่วยแสดงผลหรือว่าภาษาอังกฤษที่เรียกว่า output นะคะ ความหมายของมันคืออะไร หน่วยส่งออกจะแสดงหน้าที่ เป็นผลลัพธ์หรือสารสนเทศที่ได้จากการประมวลผลในรูปแบบที่มนุษย์สามารถเข้าใจได้ แสดงผลลัพธ์ออกยังไง อาจจะออกมาทางหน้าจอคอมพิวเตอร์ ออกมาทางกระดาษ เอ สี่ ออกมาทางเสียง เป็นได้ทั้งรูปภาพ ภาพเคลื่อนไหวเนาะ เราจะมาดูกันว่าอุปกรณ์ที่เป็นหน่วยส่งออกนั้นมีอะไรบ้าง และแต่ละอย่างทำหน้าที่อะไรนะคะ อันแรก อันนี้คือ จอภาพนะคะ หรือที่เราเรียกว่ามอนิเตอร์ มอนิเตอร์หรือจอภาพชนิดนี้เป็นอุปกรณ์ที่แสดงผลลัพธ์ คล้ายๆกับอะไรนะคะ ทีวี โทรทัศน์ สามารถแสดงได้ทั้ง ตัวหนังสือ ภาพนิ่ง และภาพเคลื่อนไหว คือแสดงออกมาให้มนุษย์หรือว่าพวกเราได้เห็นกันนะคะ อันที่สองคือ คืออะไรนะคะ ปรินเตอร์ ใช่ไหมคะ ปรินเตอร์เป็นอุปกรณ์ที่เชื่อมกับคอมพิวเตอร์เพื่ออะไร เพื่อทำหน้าที่ในการแปลผลลัพธ์ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ ทำการประมวลออกมาในรูปแบบของอักขระหรือรูปภาพ โดยอะไรคะ จะไปปรากฏอยู่บนกระดาษนะคะ เพื่อที่จะให้เราได้เห็นเนาะ ได้ดูโดยที่ไม่ต้องอาศัยคอมพิวเตอร์ ก็คือทำการปริ้นออกมานะคะ ต่อไปอุปกรณ์ชนิดที่สาม ที่คุณครูนำมายกตัวอย่างคืออะไรคะ นี่ อ่ะ หูฟังและลำโพง หูฟังและลำโพงเป็นหน่วยส่งออกยังไง เพราะหูฟังทำหน้าที่ถ่ายทอดและขยายสัญญาณเสียงที่คุณ อ่า เหมือนที่คุณครูพูด จากอุปกรณ์พวกนี้ กำเนิดเสียงภายในคอมพิวเตอร์โดยจะแปลงสัญญาณไฟฟ้าให้เป็นสัญญาณของ เสียง อ้าว คุณครูไปวงหน้าตัวเอง ให้เป็นสัญญาณเสียงนะคะ สัญญาณไฟฟ้าที่ออกจากทางไมโครโฟน input เข้ามา จะแปลงสัญญาณไฟฟ้าให้เป็นสัญญาณเสียงให้พวกเราได้ยินเนาะ ต่อไป อ่ะ เรียกว่าอะไรคะ นี้ โปรเจคเตอร์ โปรเจคเตอร์คืออะไร โปรเจคเตอร์คืออุปกรณ์ที่ใช้สำหรับประชุมสัมมนา Presentation โดย ต้องการให้ผู้เข้า ชมเนี่ยจำนวนมากเห็นข้อมูลรูปภาพหรือว่าจะไว้จัดการเรียนการสอนก็ได้นะคะ จะได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น โดยตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยจะทำหน้าที่เหมือนอุปกรณ์ช่วยขยายภาพเล็กๆ ภาพเล็กๆจากจอภาพธรรมดาให้ไปแสดงบริเวณฉากรับภาพ ฉากรับภาพก็คือเป็นฉากขาวๆที่ตัวโปรเจคเตอร์เนี้ยฉายเป็นแสงออกไปนะคะ แล้วก็จะไปโชว์เป็นฉากขาวๆ มันก็จะเห็นเป็นจอใหญ่เหมือนเวลาเราไปดูหนัง อ่ะ คล้ายๆแบบนั้นนะคะ โอเค ต่อไปหมดหรือยัง กิจกรรมของเราวันนี้เนื้อหานิดเดียวหวังว่านักเรียนจะเข้าใจ ให้นักเรียนทำใบงานที่หกนะคะ ถึงใบงานที่หกแล้ว ที่อยู่ในหนังสือคอมพิวเตอร์ แล้วถ่ายรูปลงอัลบั้มไลน์กลุ่มของพวกเราเหมือนเดิม โดยใบงานที่หกว่ายังไง ใบงานที่หกเรื่องหน่วยส่งออก ข้อแรกบอกว่า ให้นักเรียนบอกความหมายของหน่วยส่งออก หรือที่เราเรียกว่า output มาอย่างละเอียดว่าความหมายของหน่วยส่งออกคืออะไร ข้อสอง ยกตัวอย่าง output ก็คืออุปกรณ์เมื่อกี้หรือว่านอกเหนือจากที่คุณครูอธิบายเมื่อกี้ก็ได้ มากี่ชนิดคะ สามชนิดพร้อมกับวาดภาพประกอบ เช่นสมมุติ นักเรียนเลือกอะไร อ่ะ เลือกจอภาพน้องอุปกรณ์ output นักเรียนก็วาด อุปกรณ์ output มาระบายสีอย่างสวยงาม แล้วก็เขียนให้คุณครูด้วยว่าสิ่งที่พวกเราวาดภาพหรือเลือกมาเนี่ยคืออะไร อ่ะ จอภาพแบบนี้ประมาณนี้นะคะ ง่ายๆใบงานที่หกง่ายๆเลยแค่ทบทวนหน่วยส่งออกหรือว่า output เฉยๆเนาะ โอเค สำหรับวันนี้อย่าลืมรีบทำมันจะได้ไม่มีงานค้างนะคะ คุณครูเช็คงานให้ทุกสัปดาห์อยู่แล้ว โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณนักเรียนมากค่ะ สวัสดีค่ะ